และตรงที่บริเวณด่านชายแดนนี้ค่ะถ้าสมมติว่าเกิดพบว่ามีผู้ลักลอบนำเข้านะคะเราจะไม่มีการระงับคดีเด็ดขาดจะจะส่งไปที่สอบสวนกลางเพื่อดำเนินคดีแล้วก็จะส่งต่อไปยังปปงนะคะเพื่อสืบเส้นทางการเงินนำส่วนที่สองนะคะสำหรับร้านค้าที่มีที่ตั้งแล้วก็ร้านค้าออนไลน์นะคะทางตำรวจเองนะคะจะปูพรมปราบปรามนะคะอย่างเข้มข้นนะคะค่ะท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะคะได้มีข้อสั่งการในการประชุมครม.เมื่อช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะให้ได้ดำเนินการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้านะคะแล้วก็ให้ดิฉันได้นั่งประธานนะคะในการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหารือเพื่อวางมาตรการในการดำเนินการทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะคะแล้วก็ในวันต่อมานะคะทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เชิญท่านผบตรแล้วก็ดิฉันไปร่วมหารือเพื่อวางแนวทางในการดำเนินการแล้วก็หลังจากนั้นหนึ่งวันดิฉันก็ได้เชิญสิบเจ็ดหน่วยงานนะคะมาถกหารือกัน ในการดำเนินการนะคะซึ่งแบ่งเป็นสามส่วนหลักๆนะคะในระยะเร่งด่วนนะคะเราจะปูพรมปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้านะคะให้ได้ผลภายในสามสิบวันนะคะแล้วก็จะนำเรียนท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งจะเน้นไปที่สองจุดหลักๆก็คือหนึ่งเรื่องการนำเข้านะคะซึ่งศุลกากรคือจุดสำคัญนะคะในการที่จะสกัดบุหรี่ไฟฟ้าจากต่างประเทศนะคะก็ได้ดำเนินการร่วมกันกับทั้งฝ่ายความมั่นคงนะคะแล้วก็หน่วยงานต่างๆในการหาข้อมูลแล้วก็เฝ้าระวังตรงจุดชายแดนนะคะฉันก็ได้ไปลงพื้นที่เมื่อช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะดูกระบวนการในการทำงานของศุลกากรซึ่งทุกท่านก็พร้อมทำงานอย่างเข้มข้นมากขึ้นและตรงที่บริเวณด่านชายแดนนี้ค่ะถ้าสมมติว่าเกิดพบว่ามีผู้ลักลอบนำเข้านะคะเราจะไม่มีการระงับคดีเด็ดขาดจะจะส่งไปที่สอบสวนกลางเพื่อดำเนินคดีแล้วก็จะส่งต่อไปยังปปงนะคะเพื่อสืบเส้นทางการเงินนำไปสู่การอายัดทรัพย์หรือยึดทรัพย์ต่อไปค่ะแล้วก็ในส่วนที่สองนะคะสำหรับร้านค้าที่มีที่ตั้งแล้วก็ร้านค้าออนไลน์นะคะทางตำรวจเองนะคะจะปูพรมปราบปรามนะคะอย่างเข้มข้นนะคะสำหรับร้านค้าออนไลน์ในกระทรวงดีอีนะคะกับตำรวจไซเบอร์แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็จะมีการดำเนินการนะคะสแกน อย่างรอบคอบที่สุดนะคะแล้วก็เราเองนะคะครั้งนี้จะเปิดให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมนะคะในการที่จะแจ้งเบาะแสเข้ามาทั้งเบาะแสร้านค้าที่มีที่ตั้งแล้วก็เบาะแสร้านค้าออนไลน์นะคะก็จะนำเบาะแสนี้ขึ้นแพลตฟอร์มให้พี่น้องประชาชนได้เห็นความคืบหน้าการดำเนินการของทางเจ้าหน้าที่นะคะในการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าและในส่วนที่สองนะคะส่วนสำคัญคือการประชาสัมพันธ์แล้วก็สร้างความตระหนักรู้นะคะเราจะเน้นไปที่โรงเรียนนะคะผู้ปกครองครูนะคะแล้วก็นักเรียนถึงพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้านะคะซึ่งเป็นส่วนที่ท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญเป็นอย่างมากท่านเป็นห่วงน้องๆเด็กแล้วก็เยาวชนนะคะ ในการที่จะเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าได้ง่ายขึ้นในระยะหลังมานะคะส่วนที่สามเนี่ยก็คือในส่วนของการแก้ไขปัญหาในระยะยาวก็จะได้เอาข้อบทกฎหมายต่างๆนะคะมาดูแล้วก็ดูว่าต้องมีการปรับแก้กฎหมายอย่างไรเพื่อให้การทำงานของเจ้าหน้าที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็การป้องกันบุหรี่ไฟฟ้าโดยเฉพาะไม่ให้เข้าถึงเด็กแล้วก็เยาวชนเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ